สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้สาลี่มาทำวิดีโอพกอะไรในกระเป๋านะคะสาลี่ไม่ได้ทำวิดีโอนี้นานมากแล้วนะคะทำครั้งสุดท้ายไม่รู้กี่ปีมาแล้ววันนี้มาอัปเดตกันว่าสาลี่พกอะไรในกระเป๋าบ้างนะคะสาลี่ได้กระเป๋าใบใหม่มาก็เลยอยากจะเอามาโชว์แล้วก็มาทำให้ดูด้วยนะคะเป็นกระเป๋าใบนี้จากแบรนด์ ÉLYSÉES ค่ะเป็นแบรนด์ของคนไทยนั่นเองแต่ว่าคุณภาพเนี่ยดีมากๆเลยกระเป๋าใบนี้เนี่ยสาลี่ได้เป็นของขวัญจากทางแบรนด์นะคะได้มาตอนช่วงก่อนหน้าวันวาเลนไทน์สักแป๊บหนึ่งแล้วสาลี่ก็ได้มีโอกาสใช้กระเป๋าใบนี้ไปออกเดทกันไปกินข้าวไปดินเนอร์ที่เพื่อนๆได้เห็นกันในเทปวิดีโอนั่นแหละนะคะกระเป๋าใบนี้เป็นรุ่น Parisian ค่ะเดี๋ยวเรามาคุยกันถึงเรื่องของกระเป๋านิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยเข้าหัวข้อว่าพกอะไรในกระเป๋านะคะกระเป๋าใบนี้สาลี่จดๆจ้องๆอยากได้มาประมาณเป็นปีแล้วอะค่ะแต่ว่าไม่เคยเห็นที่ช็อปนะคะเพราะว่าเขายังไม่ได้มีช็อปเป็นร้านเนี่ยเขาจะเน้นขายทางออนไลน์ซะส่วนใหญ่บางทีมีไปออกบูธมั่งและสาลี่ไม่ได้มีโอกาสไปที่บูธของเขาก็เลยยังไม่มีโอกาสเห็นตัวจริงนะคะนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงยังกล้าๆกลัวๆที่จะสั่งนะคะทีนี้ไปเจอคุณส้ม by Orangina ที่งานอีเวนต์งานหนึ่งก็เลยถามคุณส้มว่าเฮ้ยคุณส้มเห็นคุณส้มใช้กระเป๋าใบนี้บ่อยเป็นยังไงบ้างคุณภาพเป็นยังไงการถือเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคุณส้มก็บอกดีดีดีคุณสาลี่ถ้าสนใจเดี๋ยวให้ทางแบรนด์ติดต่อไปทางแบรนด์ก็ติดต่อมาสาลี่นี่แบบ อย่างดีใจอะตอนที่เขาติดต่อมานะคะแล้วตอนแรกก็ไม่รู้ด้วยว่าทางแบรนด์เขาจะให้เป็นของขวัญสาลี่ก็ได้มีโอกาสพูดคุยกันอะไรเงี้ยตอนแรกคิดว่าติดต่อมาเพื่อที่จะแบบติดต่อซื้อขายกันอะไรแบบนี้แต่พอคุยไปคุยมาเขาก็บอกเนี่ยเดี๋ยวจะให้เป็นของขวัญนะคะก็ขอบคุณทาง ÉLYSÉES มากๆเลยสาลี่นี่แบบพอได้มาแล้วแล้วสาลี่ มีกระเป๋าหลายใบในคอลเลกชันนะคะส่วนใหญ่หลายๆคนรู้ว่าสาลี่จะซื้อลินทีนี้ลินเนี่ยอยู่ที่ราคา 2,000 ถึง 3,000 บาท บางอันเนี่ยดีสาลี่รู้สึกว่าคุณภาพกระเป๋าลินรุ่นก่อนๆเนี่ยค่อนข้างดีแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีข้อเสียเล็กๆน้อยๆที่สาลี่เดี๋ยววันหลังเอามาคุยกันแต่พอสาลี่ได้กระเป๋าใบนี้มาแล้วสาลี่รู้เลยว่าทำไมเขาถึงตั้งราคาไว้ที่ 6,200 บาทนะคะกระเป๋าใบนี้นะเพราะว่าระเบียบของการเย็บอะมันแบบ เวลาที่เขาวางเข็มไปแต่ละอันเนี่ยมันเป็นระเบียบมากแล้วมันก็เป็นช่วงกว้างที่เขาเรียกว่าช่วงกว้างที่เท่ากันนะคะ ซึ่ง การเย็บแบบนี้หายากมากเลยนะคะหายากมากในเรื่องของความเป็นระเบียบอะไรแบบนี้การเก็บรายละเอียดตรงมุมตรงอะไรอย่างเงี้ยคือดีงามมากนะคะแล้วที่สำคัญก็คือการยาแนว เขาเรียกว่ายาแนวหรือเปล่าสาลี่ไม่แน่ใจสาลี่เห็นหลายๆคนเขาเรียกแบบนั้นนะคะยาแนวก็คือตัวที่เขา ยาตรงนี้ตรงขอบกระเป๋าอะค่ะเป็นระเบียบมากจนน่าทึ่งอะเอาอย่างนี้ดีกว่านะคะแล้วก็กระเป๋าใบนี้เนี่ยมากันกับสาย แบบนี้ด้วยเป็น cross body นะคะแล้วก็สามารถปรับระดับได้ถือว่าเป็นทรงกระเป๋าที่สาลี่ชอบมากเลยเอาบอกกันตรงๆว่าสาลี่เนี่ยเล็งๆว่าจะซื้อกระเป๋าทรงเนี้ยของหลุยส์วิตตองนะคะแล้วก็ของ LV เรียกถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้หลุยส์วิตตองหลุยส์วิตตองนั่นแหละสาลี่ก็อยากซื้อกระเป๋าทรงคล้ายๆแบบนี้ของ LV ของหลุยนะคะแต่ว่าใบหนึ่งก็ตกหนึ่งก็เกือบเกือบแสนได้ค่ะและทีเนี้ยคือแบบ ไม่กล้าซื้อบอกเลยไม่กล้าซื้อกระเป๋าใบราคาขนาดนั้นนะคะก็ ตัวนี้สาลี่เห็นแล้วสาลี่แบบประทับใจมากประทับใจจริงๆนะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นแม่เหล็กนะด้านหน้าตรงนี้นะคะเขาจะประทับตาไว้ว่าเป็น ÉLYSÉES นะคะแล้วก็จะมีแม่เหล็กนิดนึงเอาไว้ปิด แบบนี้นะคะหรือเพื่อนๆสามารถหิ้วแบบนี้ก็ได้ซึ่งด้านหน้าตรงนี้ก็จะมี ประทับตาเอาไว้ว่าเป็น ÉLYSÉES เหมือนกันซึ่งการปั๊มตาไปเนี่ย เป็นระเบียบมากเอ้ยสาลี่ว่าของลินเนี่ยถือว่าโอเคแล้วนะปั๊มตาลงไปบนกระเป๋าอันนี้เนี่ยคือเป็นระเบียบแล้วก็เนี้ยบคนละระดับกันเลยถึงว่าเขาถึงตั้งราคาไว้ที่ 6,200 บาทแล้วสาลี่คิดว่า ราคาเนี่ยสมน้ำสมเนื้อกับคุณภาพที่ได้มากๆเพราะว่าเป็นหนังแท้แล้วก็เป็นการฟอกสีที่ไม่เหมือนใครด้วยนะคะกระเป๋าแต่ละใบสีแต่ละโทนของแบรนด์ ÉLYSÉES เนี่ยจะเป็นการฟอกสีโดยเฉพาะที่มีขายอยู่ที่แบรนด์นี้เท่านั้นสังเกตได้สีเนี้ยที่สาลี่เลือกมาสีเลมอนเนี่ยตอนแรกเขาให้เลือกว่าจะเอาสีอะไรดีสาลี่ลังเลจะเอาสีนี้หรือว่าสีเงินดีถ้าเป็นสีเงินมันจะเข้าได้กับทุกลุคมากกว่าแต่สาลี่มองว่าสีเงินมันจะมีแบรนด์อื่นๆที่ทำกระเป๋าสีเงินออกมาแต่ว่า สีเหลืองเฉดเนี้ยเฉดเลมอนแบบเนี้ย bright ขนาดนี้แล้วก็แบบ ขนาดนี้นี่ยังไม่มีแบรนด์ไหนทำออกมาหรือถ้าทำออกมาเนี่ยน้อยมากสาลี่นึกได้ 2-3 แบรนด์แต่ว่าน้อยมากจริงๆนะคะที่จะทำเฉดนี้ออกมาสวยมากแล้วก็คุณภาพนี่เนียบมากนะคะทีนี้ สาลี่ได้ไปอ่านเรื่องราวของแบรนด์นี้ว่าภูมิหลังเขาเป็นยังไงอ่านแล้วก็อินไปด้วยนะว่าทั้งสองคนที่เขาเป็นคนก่อตั้งบริษัทมาเนี่ยเขารักกระเป๋ากันทั้งคู่นะคะแล้วก็ด้วยความที่รักกระเป๋าแล้วก็อยากให้คนลูกค้าเนี่ยมีกระเป๋าดีๆในการใช้ก็เลยผลิตกระเป๋าออกมาแล้วก็ ทุกอย่างเนี่ยมันแบบมันเนียบมากจริงๆอ่ะกระเป๋าใบนี้นะโอเคมีแค่นี้ถ้าเกิดว่าใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมฟังรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยววันหลังสาลี่เอามา รีวิวแล้วก็มา compare กันระหว่างแบรนด์อื่นๆที่ราคาต่ำกว่า แล้วมาดู detail กันว่า เอ๊ะทำไมกระเป๋าใบนี้มันถึง 6,200 บาทสลี่เชื่อว่าคนที่เคยซื้อไปใช้เนี่ยน่าจะเข้าใจว่าทำไมมันถึงราคาเท่านี้ เพราะทุกกระเบียดนิ้วมันเนี้ยบจริงๆนะคะ โอเค มาถึงของในกระเป๋าของสลี่มั่ง อันนี้เป็นเวอร์ชั่นวันสบายๆนะ ก็ถ้าเกิดเป็นวันธรรมดาเนี่ยวันไปทำงานสลี่จะใช้เบาๆ เพราะว่าเบาๆมันเป็นทรงสี่เหลี่ยม แล้วสลี่ต้องพกพวกใบเสร็จเอกสารต่างๆ ตัวปั๊มอะไรอย่างเงี้ย มันเยอะสักนิดนึงก็เลยจะต้องใช้เบาๆนะคะ แต่ว่าในวันหยุดสบายๆไปช้อปปิ้งไปกินข้าวกับเพื่อนไปเดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยสลี่ไม่พกอะไรเยอะก็จะพกแค่นี้ แล้วชอบตรงที่เวลาที่เราไปช้อปปิ้งซื้อของสลี่ก็จะ แขวนอันเนี้ยแล้วก็เป็น crossbody มือสองมือมันก็ว่างที่จะถือถุงหรือว่าจะไปเลือกเช็คของหรือว่าไป swatch สีลิปสติกอะไรพวกนี้มันก็ง่ายใช่ไหมคะอ่ะเปิดมามีอะไรบ้าง อันแรกเลยจะเป็นสเปรย์น้ำแร่ ของยี่ห้อ Fresh Dog อันนี้ทาง Eve and Boy ให้มาลองใช้ดูนะคะสลี่ก็รู้สึกว่าใช้ได้ค่อนข้างดีนะ แล้วก็สเปรย์นี่ก็คือฟุ้งกระจายค่อนข้างดีนะคะ ถือว่าใช้ได้แหละ แต่สลี่ยังไม่ได้ใช้ต่อเนื่องอะไรมากมาย อันนี้ถ้าช่วงหน้าร้อนอาจจะได้ใช้เยอะกว่านี้ แต่ส่วนใหญ่สลี่จะพกสเปรย์พวกนี้ติดตัวไว้นะคะ เผื่อว่าอากาศมันร้อนมันเหนียวเหนอะหนะอยากจะทำให้อะไรมันสดชื่นก็จะใช้พวกนี้ ถัดมาเป็นโทรศัพท์คู่ใจไปไหนก็ต้องมีโทรศัพท์ใช่ไหมคะ แล้วก็อันนี้เป็นปลอกที่สลี่ได้มากรอบโทรศัพท์น่ารักไหม เออนะคะสลี่ใช้ Samsung Galaxy S6 นะ พอพูดถึงเรื่องโทรศัพท์ก็จะต้องมีอันนี้นะคะเป็น power bank สลี่เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ power bank เลย ไม่เคยใช้ power bank เลยมาเป็นปีตอนที่ใช้ Samsung Galaxy S6 เพราะว่าเวลาที่สลี่ออกไปข้างนอกไปทำงานเนี่ย พยายามจะใช้โทรศัพท์ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ เพราะว่าหนึ่งเลยคือเราต้องทำงานสองเลยก็คือเรากลัวแบตมันหมดระหว่างวันนะคะ แล้วก็พักหลังสลี่ติดเกมไอ้พวก Toy Defense หรือว่าอะไรอะ Township อะก็เลยไปซื้อ power bank อันนี้มาซึ่งเป็นสี copper สลี่ชอบนะคะพอเห็นปุ๊บแล้วแบบชอบเลยเป็นของ Sony อันนี้เนี่ยชาร์จได้ไม่นานนะ ชาร์จได้ประมาณ 2 ครั้งเองค่ะ แล้วก็ เขาเรียกว่าตัวความจุแบตเตอรี่อ่ะมันค่อนข้างน้อย แต่ว่าสลี่ชอบที่ว่ามันค่อนข้างจะแบน แล้วก็เป็นสี copper นะคะ เวลาที่ชาร์จเนี่ยสลี่ชอบ เนี่ยชอบให้มันแบนๆแบบเนี้ยมันดูไม่แบบหนาเตอะดีนะคะ พกอันนี้ไปด้วยพร้อมกันกับสายชาร์จอันนี้นะคะถัดมาเป็นกระเป๋าสตางค์นะคะ กระเป๋าสตางค์ก็สีใกล้เคียงกันมากเลย โทนเดียวกันเลยเขียวเขียวเหลืองเหลืองแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นของ Kipling นะคะ แล้วก็สลี่ชอบตรงที่ ลิงตรงนี้มันเป็นลิงแบนๆแบบนี้คือมันไม่เปลืองพื้นที่ดีนะคะแล้วสาลี่ชอบกระเป๋าคลิปลิงก์อีกอย่างหนึ่งก็คือมันซักได้เวลาที่มันเปิดมันอะไรเงี้ยมันซักได้นะคะอันนี้จะเป็นแบบ3ช่องด้วยกันช่องหนึ่งสาลี่ก็จะเก็บเงินเอาไว้ทั้งเงินปีกแล้วก็วันนี้รวยหน่อยมีแบงค์พัน <laughs> บางวันจะมีแต่แบงค์20จริงๆนะแล้วก็มีเศษตึมเลยนะคะแล้วก็ช่องตรงกลางสาลี่จะใส่ กุญแจบ้านเอาไว้นะแล้วก็ทางด้านนี้อีกช่องหนึ่งก็จะเป็นอะไรเยอะแยะมากมายเป็นคูปองเป็นบัตรร้านอาหารซะส่วนใหญ่ในนี้จะเป็นบัตรร้านอาหารนะคะส่วนบัตร ATM สาลี่แยกเอาไว้อีกต่างหากมีลิปสติกอยู่แท่งหนึ่งหลงมาเพราะว่าวันก่อนสาลี่ทาลิปสติกแท่งนี้เป็นของ Urban Decay Revolution Lipstick สี Rush นะคะเป็นสี ประมาณนี้ชมพูอมม่วงนิดๆนะคะสีนี้สาลี่ทาทีไรมีคนถามทุกทีว่าเป็นสีอะไร ลักษณะแบบนี้นะคะวันก่อนใช้ก็เลยมีติดอยู่ในกระเป๋า เป็นลักษณะแบบนี้นะกระเป๋าตังของสาลี่เมื่อก่อนพกกระเป๋าตังใหญ่ๆยาวๆเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยแล้วรู้สึกว่ามันเปลืองพื้นที่แล้วก็หนักโดยใช่เหตุนะคะทีนี้กระเป๋าอีกอันนึงก็จะเป็นอันนี้เป็นกระเป๋าใส่บัตรที่สำคัญของสาลี่สาลี่ได้มาจากลินนะคะใบนี้อยู่ที่พันนิดๆเป็นสีฟ้าฟุ้งฟิ้งแบบนี้สาลี่เห็นปุ๊บซื้อเลยเพราะนึกถึงซินเดอเรลล่า เปิดมาด้านในอันนี้เป็นบัตรที่ สาลี่พกติดตัวตลอดก็จะเป็นบัตร ATM บัตร credit card นะคะด้านนี้ก็มีรูปสาลี่กับชาววันที่ไปงาน YouTube Event กันนะคะแล้วก็ด้านในก็จะมีพวกบัตรอย่างอื่นอีกนะคะมีบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นบัตร Rabbit Card ช่องตรงนี้สาลี่ไม่ได้ใส่เงินนะคะสาลี่เอาไว้ใส่ใบเสร็จ ที่สำคัญสำคัญนะคะช่องนี้นะแล้วก็ ด้านหลังจะเป็นที่ซิปใส่เหรียญ นิดนึง เวลาที่สาลี่ไปงานที่จะต้องพกกระเป๋าครัชใบเล็กๆอะค่ะสาลี่จะหยิบอันนี้อันเดียวแล้วออกจากบ้านเลยจะไม่พกกระเป๋าแบบเนี้ยใบใหญ่ๆแบบเนี้ยเพราะว่า มันมีแต่พวกบัตร คูปองร้านอาหารต่างๆมันก็ไม่จำเป็นเนาะสาลี่ก็จะพกใบนี้ใบเดียวแล้วก็ออกจากบ้านเลยถัดมาด้านในก็จะเป็นหูฟังนะคะหูฟังสาลี่หันมาใช้หูฟังอันนี้ได้ไม่นานเท่าไหร่นะคะเป็นหูฟังแบบเขาเรียกว่าอะไรอะที่ไม่มีสายอะเป็นแบบ Wi-Fi นะคะเป็นยี่ห้อ Plantonic ชาวใช้หูฟังยี่ห้อนี้สาลี่ซื้อให้เขาเป็นของขวัญนะคะแล้วก็เขาบอกว่าชอบแล้วสาลี่เนี่ยหูฟังพักหลังๆมันแบบ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่สาลี่ก็เลยลงทุนซื้อยี่ห้อนี้ด้วยเหมือนกันเพราะว่าชาวชอบใช้ก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะดีนะคะแล้วก็ไม่มีสายมาให้รำคาญใจด้วยเวลาใส่ก็ใส่ครอบหัวแบบนี้เลยอันนี้เนี่ยราคาค่อนข้างแพงนะแต่ว่าชาวบอกว่าซื้อแล้วคุ้มสาลี่ก็เลยซื้อมันมีสีฟ้าสีเขียวแล้วก็สีแดงๆส้มๆสาลี่เลือกสีนี้มานะคะแล้วก็สาลี่ส่วนใหญ่จะมีหนังยางติดเอาไว้ติดกระเป๋าเอาไว้รัดผมถ้าเกิดว่ามันร้อนก็จะต้องมีหนังยางพวกนี้ติดไว้อันนึงอย่างน้อยอันนึงบางทีก็มากกว่านั้นนะอ่ะอย่างเงี้ยมีอีกหนึ่งอันและ ถัดมานะเป็นเครื่องสำอางสาลี่เมื่อก่อนสาลี่จะพกกระเป๋าเครื่องสำอางแบบนี้แต่พักหลังไม่ชอบรู้สึกว่า พกน้อยแล้วกระเป๋ามันใหญ่เกินไปนะคะก็เลยกำลังมองหากระเป๋าเครื่องสำอางที่เป็นผ้าแบบหูรูดน่ารักน่ารักแล้วก็แบบหย่อนลงไปได้โดยที่ไม่กินเนื้อที่มากนะคะ แล้วก็ไม่หนักมากด้วยเพราะว่ามันเป็นผ้าใช่ไหมแต่ว่ายังหาไม่ได้กะว่าจะไปดูของ Sanrio ที่เซ็นทรัลก็ยังไม่มีเวลาไปก็เลยใส่เครื่องสำอางมันไปในกระเป๋าเลยนะคะแต่ว่าพยายามนิดนึงว่าจะ ไม่เอาอะไรที่มันเลอะเทอะหรือว่าหกง่ายใส่เข้าไปเพราะสาลี่ไม่อยากให้ก้นของกระเป๋ามันเป็นรอยนะคะอ่ะอันแรกมาถึงแป้งสาลี่เกือบหล่นแล้วไหมล่ะสาลี่ใช้แป้งอันนี้นะคะเปลี่ยนมาใช้แป้งอันนี้เมื่อก่อนเนี่ยสาลี่จะพกแป้งของตัวเนี้ย Urban Decay นะคะเป็นสี Medium Dark Golden ซึ่งตอนที่ซื้อเนี่ย เป็นสีที่อ่อนกว่าสีผิวของสาลี่นะตอนที่ซื้ออ่ะ อ่อนกว่านิดนึงนะคะเพราะว่าเผื่อไว้ว่าระหว่างวันมันอาจจะ drop นะคะก็เลยซื้อสีที่อ่อนกว่ามานิดเดียวนิดนึงทีนี้ตอนนี้ผิวหน้าของสาลี่อ่ะมันขาวขึ้นใช่ไหมคะปรากฏว่าแป้งอันนี้กลายเป็นแป้งที่คล้ำกว่าผิวหน้าโอ้ก็เลยช่วงนี้เลยไม่ได้ใช้อันนี้เลยคือพัฟเนี่ยแบบ <laughs> เน่ามากไม่อยากจะโชว์พัฟเลยพัฟเน่าจริงๆนะคะแล้วก็ถ้าเกิดสาลี่พกอันนี้สาลี่ก็จะไม่พกแปรงละเพราะว่าใช้พัฟตบระหว่างวันแต่ว่าเนื่องจากว่าอันนี้มันคล้ำไปใช่ไหมล่ะช่วงนี้สาลี่ก็เลยเปลี่ยนมาใช้อันนี้ เป็นของ L'Oreal True Match Super Blendable Powder ค่ะเบอร์ D6W6 นะคะวันนี้สาลี่ก็ใช้อันนี้เป็นตัวเซตรองพื้นด้วยเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเป็นแป้งตัวเดียวเลยมั้งในคอลเลกชันที่รู้สึกว่าใช้แล้วมันพอดีกับผิวหน้าตอนนี้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นลิปสติกมันก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละวันสาลี่ทาลิปสติกสีอะไรนะคะอย่างวันนี้สาลี่ทาตัวนี้เพิ่งจะลองสีนี้เป็นครั้งแรกนะคะของ Kat Von D สี Lolita ซึ่งเป็นสีที่ ทุกคนเขาเว่นเวอร์กันมากว่ามันสวยงามขั้นเทพนะคะสาลี่เคยมี Liquid Lipstick ของ Kat Von D อยู่หนึ่งแท่งที่เป็นไซส์ทดลอง เวลาทาไปแล้วรู้สึกแบบแห้งมาก แห้งมากจนแบบ จนแทบจะทนไม่ไหวเลยนะคะ แล้วก็ สาลี่อยากลองสีนี้ เพราะว่าหลายๆคนก็คงรู้ว่า Liquid Lipstick เนี่ยแต่ละเนื้อแต่ละสีความแห้งมันแตกต่างกันได้ ลองสีนี้โลลิต้าวันนี้สาลี่ใช้ที่ปาก ตอนที่มันแห้งนะ มันเหมือนกับตอนที่เรามาร์กหน้ามาร์กโคนไปอะแล้วตอนที่มาร์กมันเริ่มจะแห้งมันจะตึงๆหน่อยใช่ไหมมันเหมือนกันเลยกับลิปสติกอันเนี้ยนะคะ แต่พอเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งตอนที่มันเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ละเป็นลักษณะแบบนี้ ไม่ค่อยแตกเนาะสลี่มองว่ามองใกล้ๆมันก็ยังไม่แตกตกร่องเท่าไหร่นะคะ อันนี้ Kat Von D ใช้ครั้งแรกเดี๋ยวใช้ไปเรื่อยๆ จะมารีวิวกันสลี่ซื้อมาอีกสีหนึ่งด้วยนะ Lolita 2 นะ เดี๋ยวจะมาเล่าว่าทำไมเขาถึงมี Lolita 1 Lolita 2 มันมีประวัติด้วยไม่ใช่ว่าอยู่ๆเขาก็ทำมาเวอร์ชัน1เวอร์ชัน2 มันมีเรื่องแบบวุ่นวายมากกว่าจะมาเป็น 1 และ 2 โอเค ถ้าเกิดเป็นวันธรรมดาที่สลี่ออกไปกินข้าวหรือว่า ไปหาเพื่อนแค่ 4-5 ชั่วโมงสลี่ไม่พก blush on เลยนะ เพราะสลี่รู้สึกว่า blush on ทุกวันนี้ในเรื่องของการติดทนนาน เกือบจะทุกแบรนด์แหละเขาโฟกัสในเรื่องของการติดทนนาน เพราะว่าเมื่อประมาณ 4-5 ปีก่อนทุกคนเนี่ยจะ complain กันมากว่า blush on เนื้อไม่ดีจะเป็นเนื้อที่ติดไม่ค่อยทน หลังจากนั้นมาทุกแบรนด์เขาก็เลยทำให้มันเนื้อติดทนระหว่างวันมากยิ่งขึ้น ถ้าเกิดไปหาเพื่อนไม่กี่ชั่วโมง หรือว่าไปกินข้าวไปช้อปปิ้งไม่กี่ชั่วโมงสลี่ไม่พก blush on เลย แต่ว่าถ้าวันไหนที่จะต้องพก blush on จริงๆ ก็จะพกพยายามที่จะพก blush on ที่มีแปรงอยู่ในตัว อย่างเช่นอันเนี้ยของ Physician Formula เนี่ยค่ะ เป็น Booster Blush นะคะ มันก็จะมีกระจกมาให้ด้วย แล้วก็มีแปรง ขนแปรงมันก็แบบไม่ได้เลอค่าอะไร แต่ว่ามันก็ใช้ในยามฉุกเฉินได้ เพราะว่า blush on สมัยนี้มันก็ติดทนนานกันแล้วหลาย ๆ ยี่ห้อนะคะสลี่ลืมพูดไปว่าแป้งของ L'Oreal อันเนี้ยมันมีกระจกด้วย ฉะนั้นมันจะเป็นประโยชน์มาก กระจกมันค่อนข้างใหญ่ แล้วก็จะมีพัฟบางๆ อันนี้นะคะ โอเค มีอะไรอีกไหม แล้วก็จะมีอันนี้ที่สลี่พกติดตัวตลอดก็คือทิชชู่เปียก เอาไว้เช็ดมือ หรือว่าเอาไว้เช็ดเวลาที่ไปสวอชเครื่องสำอางนะคะ ก็จะต้องมีทิชชู่เปียกติดตัว แล้วช่วงนี้สลี่ติดใช้แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ของ 7-Eleven นะคะ ชื่อของแบรนด์ก็คือ Charisma แล้วก็เป็นลายโดเรมอนแบบนี้ใช้ดีผ้านิ่มใช้แล้วสบายมือไม่เหนียวเหนอะหนะไม่ขาดง่ายด้วยนะคะ อันนี้แนะนำนะ หมดโบเบแล้วนะคะ ไม่มีอะไรแล้วนะคะสลี่จะให้ดูด้านในกระเป๋านิดนึงนะคะ ด้านในกระเป๋าก็จะมีตัวคล้องเอาไว้ปิดกระเป๋า ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะปิดก็สามารถคล้องได้นะคะ แต่ปกติสลี่ไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่าขี้เกียจมานั่งแกะเข้าแกะออก แล้วก็จะมีกระเป๋าด้านหลัง อย่างนี้เอาไว้ใส่ ของสำคัญสำคัญใบเสร็จอะไรก็ได้นะคะ จากนั้นก็จะเป็นช่องนี้แล้วก็จะมีกระเป๋าซิปอันนี้ เผื่อว่าเอาไว้ใส่โทรศัพท์ก็ได้ มันจะได้อยู่ตรงกลางไม่ไปปนกับของอะไรนะคะ แล้วก็จะเป็นอีกช่องหนึ่งด้านหน้า ทีนี้ด้านหน้าตรงนี้เขาจะมีความเก๋ไก๋ก็จะมีสายตรงนี้นิดนึงนะคะ เวลาที่เพื่อนๆสอดอันนี้เข้าไปเห็นไหมมันจะสอดเข้าไปแล้วมันก็จะล็อกเลยให้อยู่กับที่นะ มันก็เหมือนเป็นการปิดกระเป๋าอีกแบบหนึ่งแล้วทีนี้ตรงนี้ก็จะโชว์ว่าเป็นแบรนด์ ÉLYSÉES เก๋ไก๋ไปอีกแบบนึงสามารถสะพายได้2แบบ แล้วสาลี่ก็มองว่ากระเป๋าทรงนี้ อีกสัก 4-5 ปีทรงนี้มันก็ยังไม่ล้าสมัย มันก็ยังใช้ได้สาลี่ถือว่าทรงนี้เป็นทรงคลาสสิกเลยแหละนะคะ จะหิ้วคล้องแขนก็ได้ หรือว่าจะหิ้วลักษณะแบบนี้ก็ได้ cross body ก็ได้ เอ้ย กระเป๋าแบบนี้อันนี้แนะนำจริงๆนะ เดี๋ยวสาลี่คงจะไปซื้อใบอื่นๆ หรือว่าสีอื่นๆมาอีกแน่นอน เพราะว่าดูจากคุณภาพแล้วอะไรแล้วนี่คือแบบ มัน top จริงๆ แนะนำให้คนที่รักกระเป๋าไปเช็คกระเป๋าของแบรนด์นี้แบรนด์ ÉLYSÉES นะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนคงจะ enjoy กับพกอะไรในกระเป๋าเวอร์ชันสาลี่มันอาจจะดูน้อยนะ แต่ว่าสิ่งพวกนี้คือสิ่งที่สาลี่พกติดตัวไปในวันสบายๆ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากดูวันทำงานของสาลี่ว่าสาลี่พกอะไรมั่ง มีใบเสร็จเล่มใหญ่ มีแบบว่า A4 อีกตึงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มี แบบส่วนใหญ่มันก็จะเป็นของใช้ออฟฟิศที่จะต้องพกติดตัวไปทำงานอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากดูเวอร์ชั่นกระเป๋าเบาๆ ก็บอกมาเดี๋ยวสาลี่มาทำให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของรีวิวกระเป๋าเบาๆที่สาลี่ติดไว้เดี๋ยวมารีวิวกัน แล้วก็ใครอยากดูรีวิวกระเป๋าใบนี้ เปรียบเทียบกับกระเป๋าแบรนด์อื่นๆ ว่าคุณภาพมันแตกต่างกันยังไง ให้เห็นชัดๆแบบ side by side ข้างๆกันเลยเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ แล้วมีอะไรอีกอะ คอลเลกชันกระเป๋า เดี๋ยวได้ดูกันอาทิตย์นี้แน่นอนสัญญาสัญญา สัญญาเลยว่าอาทิตย์นี้จะทำคอลเลกชันกระเป๋าให้ได้ดูกันนะคะสำหรับคนรักกระเป๋าทั้งหลาย วันนี้สาลี่มีแค่นี้นะ เจอกันใหม่เทปวิดีโอหน้าค่ะ ไปละ บ๊ายบาย